ลึกท่านดูว่าคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์เนี่ยท่านพิจารณายังไงครับ ท่านคล้ายๆเหมือนดูว่ามีอำนาจฟ้องไหมมีอำนาจอุทธรณ์ไหมหรือฟ้องเกินไหมหรือไม่เป็นต้นนะครับฉะนั้นสิ่งที่ท่าน concern หลักๆเนี่ยประมาณ7ประเด็นอย่างนี้ฮะ ท่านจะดูว่าการออกคำสั่งเนี่ยถูกต้องตามขั้นตอนกฎหมายไหมใช้แบบคำสั่งถูกต้องไหม แต่ปัจจุบันก็คงลดน้อยถอยลงไปเยอะเพราะว่าแบบคำสั่งปี64ก็ได้ปรับเปลี่ยนแต่ก็ยังมีนะครับในตัวคำสั่งแก้ไข ท่านสั่งให้แก้ไขแต่ลงท้ายในเนื้อความเขียนว่าให้รื้อถอนอย่างนี้กรรมการก็สติ๊กเหมือนกันนะครับถ้าท่านจะรื้อถอนก็ต้องไปสั่งคำสั่งรื้อถอนก6เลยอย่างนี้อันนี้แจ้งไว้นะครับ ประเด็นที่3การออกคำสั่งถูกตัวบุคคลอันนี้เป็นสั่งที่ท่านให้ความสนใจมากเพราะว่า มันมุ่งบังคับกับทางปกครองมีโทษทางอาญาด้วยท่านมองอย่างนั้นนะครับเว้นแต่ว่าบางคำสั่งที่ สามารถสั่งได้กับบุคคล หลายๆด้านไม่ว่าจะคำสั่งระงับห้ามใช้นะครับอันนั้นสั่งได้หลายด้านอยู่แล้วแต่ว่าคำสั่งแก้ไขสิ เพราะกฎหมายสั่งว่าให้สั่งกับเจ้าของอาคารฉะนั้นเราต้องพิสูจน์ทราบกัน ในลึกๆก็ต้องไปดูกันอีกว่าเมื่อไม่ปรากฏเจ้าของอาจจะต้องเลยเถิดไปถึง ดูว่าใครเป็นเจ้าของที่ดินก็ต้องสันนิษฐานเอาอย่างนั้นไปนะครับการแจ้งคำสั่งนี้ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับการแจ้งคำสั่งกฎหมายสั่งให้หลายๆกรณีนะครับศาลแปรเปลี่ยนคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ต่างจังหวัดวินิจฉัยไม่รับพิจารณาอุทธรณ์ว่าอุทธรณ์เกิน แต่สุดท้ายพอข้อเท็จจริงปรากฏไปถึงศาลณวันที่อุทธรณ์ณวันที่ ยื่นเข้ามาเนี่ยปน.เพิ่งไปถึง เป็นตัวอย่างนี้อีกศาลสั่งกลับมาเลยนะครับฉะนั้นการแจ้งคำสั่ง ก็สำคัญเพราะว่า ล่าสุด เขตผู้อุทธรณ์ไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่านะครับไปจดแจ้งอยู่ในคำขอ ใช้เลขที่หนึ่งแต่ภูมิลำเนาอยู่อีกที่หนึ่ง แล้วก็แจ้งคำขอทุกครั้งติดต่อราชการทุกครั้งแหละใช้ที่อยู่นั่นแหละเจ้าหน้าที่ก็เข้าใจหลงเอาเองว่า เวลาออกคำสั่งหรืออะไรก็ตามส่งไปที่นั่นแหละสุดท้ายเขาก็มาย้อนว่าภูมิลำเนาผมอยู่ที่นู่น ก็กลายเป็นผิดภูมิลำเนาซะอีกเหล่านี้เป็นต้นนะครับทีนี้ ประเด็นที่5นะครับการออกคำสั่งมีความถูกต้องชัดเจนเพียงพอไหมอันนี้สำคัญเลยเพราะว่าหลายๆกรณีครับที่ออกคำสั่งแล้วก็ อาจจะออกไม่ครบ นะครับไม่ครบส่วน นะครับทีนี้ก็เป็นปัญหาเพราะบางครั้งมันมาปรากฏเอาตอนที่ว่า มีผู้ร้องเข้าสอดแทรกด้วย ฉะนั้น มันจะค่อนข้างที่จะ ตึงเครียดนิดหนึ่งเมื่อมีผู้ร้องเข้ามานะครับไม่ได้ว่าเดี๋ยวพอคำสั่งพอไม่ชอบและกรรมการเพิกผู้ร้องก็อาจจะมองอีกมิติหนึ่งแล้ว ว่าทำไมถึงต้องเพิกถอนทำไมเขตถึงออกคำสั่งไม่ครบ อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็กลายเป็นว่าเป็นปัญหาอยู่เหมือนกัน ช่วงหลังๆมาเริ่มมีแนวโน้ม ที่ผู้ร้องขอเข้า บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นครับสัดส่วนก็น่าจะ 30% ใน100ส่วนแล้วครับที่ผู้ร้องเข้ามา ก่อนนี้ร้องอย่างเดียวแต่ไม่เข้าเดี๋ยวนี้ร้องขอเข้าด้วยครับ อันนั้นก็อยากให้พวกพี่ระวังนิดนึงนะครับว่ามีผู้ร้องติดตามหรือเปล่านะครับ ทีนี้การใช้กฎหมายนะครับที่ยกเลิกไปแล้วอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าผมกรุงเทพมหานครผมอยากเรียนสิ่งที่เป็นปัญหาคือตึกแถวครับเดี๋ยวผมจะสรุปไว้ท้าย PowerPoint นะครับ มีคำพิพากษาอยู่หลายๆฉบับพวกตึกแถวห้องแถวที่สร้างไปใต้ข้อบัญญัติ22โดยหลักศาลเลยวิจัยแตกต่างกัน บางครั้งเขตมาใช้ข้อบัญญัติ22บางที่นะฮะ บางที่ใช้ข้อบัญญัติ44แต่ศาลท่านวางหลักอย่างนี้ว่าใช้กฎหมายเป็นคุณอันที่หนึ่ง หรือใช้กฎหมายที่ขณะกระทำความผิดฉะนั้นบางเคสเนี่ยครับ บางส่วนใช้กฎหมายใหม่บางส่วนใช้กฎหมายเก่าเดี๋ยวเราผู้พี่ลองไปนั่งดูนะครับว่าคำพิพากษาฉบับไหนนะครับ ที่ท่านได้ผมได้สรุปไปแล้วครับเดี๋ยวเราไป search ฉบับจริงเอาครับทีนี้ประเด็นสำคัญอีกตัวหนึ่งการลงนามคำสั่งโดยผู้มีอำนาจนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าลงด้วยผู้อำนวยการเขตอันนี้หลายท่านก็คงน่าจะทราบดีแล้วปัจจุบันก็คงต้องลงปฏิบัติราชการแทน เป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับต้องลงอย่างนั้นนะครับเพื่อให้มันชอบไปสมบูรณ์ในรูปแบบของคำสั่งนะครับ ทีนี้ผมลองสรุปมาดูนะครับว่าเขตที่ออกคำสั่งเยอะที่สุดในปี67นะครับจริงๆมีข้อมูลมากกว่านี้ครับเขตบางเขนกับเขตทวีวัฒนานี่มาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เขตบางกะปิเขตสวนหลวงนี่เขตละ6นะครับระดับที่4นะครับอันนี้เป็นเรื่องเข้าเมื่อปี67นะครับก็จะเห็นว่าเยอะเยอะพอสมควรนะครับ พอปี68เนี่ย วัฒนาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เท่าที่ไปดูผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของคอนโด ตัวนั้นนะครับส่วนหนึ่งทำให้ตัวเลขการอุทธรณ์เข้ามาออกคำสั่งเยอะเยอะมากขึ้นครับส่วนเขตที่ ลำดับ6เป็นต้นไปถึง50ก็เขตประมาณเรื่อง2เรื่องนะครับรวมๆแล้ว50เขตบวกสำนักการโยธาเนี่ยเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า120เรื่องต่อปีครับที่อุทธรณ์เข้าไปนะครับทีนี้ลองมาดูครับว่า ในปี67นะครับเมื่อสักครู่เป็นเรื่องที่มันเข้ามานะครับแต่อาจจะวินิจฉัยไม่เสร็จไปในปีนั้นมันอาจจะมีการสืบเนื่องต่อเนื่องไปนะครับแต่ว่าในปี67ที่ออกเป็นคำวินิจฉัยก็เห็นว่าที่ผมติ๊กถูกเนี่ยครับ เพราะว่าทำไมเหมือนเขตจตุจักร9เรื่องเนี่ยครับมันมียกอุทธรณ์ด้วยมีเพิกถอนด้วยไม่รับด้วย มันมีอย่างนี้จริงๆอย่างเช่นว่าที่ยกอุทธรณ์เนี่ยยกคำสั่งก3ก4นะครับ เพิกถอนคำสั่งก5และมันเพิกถอนด้วยอะไรอย่างเช่นออกคำสั่งไม่ใส่ข้อกฎหมายเลยหรือ ข้อเท็จจริงไม่ครบถ้วน นะครับแล้วไม่รับพิจารณาอะไรอย่างเช่น ในขณะที่ออกคำสั่งก5นั้น บางเรื่องนะครับเขามีการอุทธรณ์เข้ามาแต่สำนักงานเขตไม่ส่ง หรือไปออกคำสั่งรื้อถอนเลยคณะกรรมการมองว่าอยู่ระหว่างอุทธรณ์ก5 ท่านออกคำสั่งรื้อถอนไม่ได้ ฉะนั้นผมก็ฝากว่า เวลามีการอุทธรณ์เข้ามาถึงแม้ว่าท่านกำลังจะบอกว่าจะทำคำสั่งเพิกถอนใหม่นะ กำลังจะเพิกข้อ5อยู่เขาอุทธรณ์เข้ามาแล้ว ไอ้ท่านส่งเข้ามาในกระบวนการตามลำดับครับเพราะเขามาแย้ง ใน บางช่วงในช่วงหลังบ่อยว่าผมอุทธรณ์เข้ามาแล้วและผมก็ไม่ทราบด้วยว่าเขตได้ออกคำสั่งใหม่อ้าวเป็นตัวอย่างนี้เพราะเขาอ้างว่าเขาไม่ได้รับคำสั่งที่พี่เพิกถอนไป นะครับฉะนั้นเขาอุทธรณ์มาเมื่อไหร่เนี่ยพี่รีบส่งมานะครับส่งมาก่อน จะเห็นว่า ลำดับที่3ลำดับที่4นะครับที่ ถ้าทิกอย่างนี้ไม่มีซ้ายไม่มีขวาเนี่ยก็คือเพิกทั้งก้อน นะครับเพิกถอนทั้งก้อน แต่ว่าที่เพิกถอนทั้งก้อนเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าคำสั่งเขตบกพร่องอย่างนั้นตลอดนะครับ หมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีอำนาจออกคำสั่งกับเรื่องนั้นก็ได้ อย่างเช่นเขา อาคารเป็นลักษณะเช่นนี้มาก่อน ไม่มีอำนาจสั่งณเวลานี้ให้มายื่นคำขออนุญาตคือก็ต้องมาก่อนพรบ22เป็นต้นนะครับไม่ได้ว่าเขต คลองเตยกับพระโขนงนี่บกพร่องทั้งหมดไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ มาดูบางรักนะครับก็อันนี้ยกอุทธรณ์ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับในปี67ส่วนคลองสามวาเริ่มเข้ามาช่วงหลังๆครับเมื่อก่อนแทบจะไม่ค่อยมีนะครับหลังๆก็เข้ามาแล้วก็ เพิกถอนกับไม่รับพิจารณาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วนปี68เนี่ยก็จะเห็นว่าลักษณะเหมือนกันนะครับ มีทั้งยกมีทั้งเพิกจะเห็นว่าโทนน้ำหนักมีทั้งยกมีทั้งเพิกเพราะส่วนใหญ่แล้วท่านออกคำสั่งเป็นชุด แล้วก็ไอ้สองคำสั่งแรกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะคลาดเคลื่อนในข้อเท็จจริงบางประการเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าถ้ายืนยันเป็นที่ยุติได้ว่ากระทำการฝ่าฝืนจริงมีประโยชน์หลักฐานชัดเจน นะครับมีภาพถ่ายทางอากาศมี Google Map มีอะไรต่ออะไรไปพิสูจน์ทราบกรรมการยกอุทธรณ์แน่นอนนะครับส่วนคำสั่งที่3เนี่ย ก็อาจจะต้องเพิกถอนไปบ้างนะครับการนี้เป็นภาพรวมนะครับก็ที่ได้เจอปัญหามาก็ ส่วนในเรื่องดีเทลนะครับเดี๋ยวว่าที่ผมกล่าวไปเรื่องว่าประมาณ7ประเด็นที่คณะกรรมการให้ความสนใจว่า เรียบเรียงอะไรเป็นสำคัญเนี่ยกลายเป็นว่า เขาให้น้ำหนักที่การออกคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นหมายถึงว่ากระบวนการจัดส่ง คุ้มครองประชาชนครับว่าออกคำสั่งให้ถูกนะแบบฟอร์มให้ถูกนะส่งให้ชอบนะ ส่งไปแล้วส่งครั้งที่1ครั้งที่2อีกอะไรแบบนี้ครับเพื่อว่าท่านพยายามส่งให้มันถูกไว้ส่งไว้ก่อนส่งไว้ก่อนนะครับ เขาจะไปปฏิเสธหรือเขาจะไม่อยู่หรืออะไรก็ตามอย่างน้อยก็ เราก็กันตัวในนามเจ้าหน้าที่เราไปได้ส่วนหนึ่งนะครับอาจจะมีผู้ร้องขึ้นมานี่มันจะทำให้เกิดปัญหาตรงนี้ที่ทำให้ลำบากใจนิดหนึ่งนะครับ ผมเองตอนที่วินิจฉัย พวกพี่ๆหลายๆท่านน้องๆหลายท่านอาจจะเข้าว่าบางทีผม ถ้าวันไหนที่ผมซักเอง ก่อน มากๆอ่ะวันนั้นถือว่าสถานการณ์ค่อนข้างจะดีนะครับ อันนี้นำเรียนอย่างนั้นครับแต่ว่าถ้าในส่วนไหนที่อันนี้พูดไม่ได้เกี่ยววิชาการเลยครับถ้ากรรมการท่านถามนะครับแล้วก็ถ้าว่าไม่ทราบท่านก็ต้องตอบว่าไม่ทราบไปดีกว่านะครับก็เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวมัน ต่อคำกันไปต่อปากต่อคำมันจะทำให้บรรยากาศไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ครับในภาพรวมที่ขออนุญาตนำเรียนเป็นปัญหาเบื้องต้นเท่านี้ก่อนครับท่านอนุวัฒน์ครับครับ